เอานะ
บ่ซอกซอกไปคน โอ้สบายดีทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาสิพาเบิ่งเนาะเมืองผาไซทุกคน แขวงเชียงขวางเทศบาลเมืองผาไซเนาะ ไปนำพ่อกับมินนา ไปเอาเอกสารให้น้องสาย <laughs> ถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศ เนาะมีนาเนาะ แม่นบ่มีนา <laughs>
โดย นาเอ้ย
ให้เลยมีนา เฮ้เฮ้ ให้ตลอด
ให้แล้วเนาะ
จื้อมันบ่เห็น <laughs> โอ้รถแกแห่นี่หลายเนาะ
โอ้หลาย ยืนเป็นเห็น เราเป็นง่าย
เข้าไปอันนั้นเลยวันนี้เข้าไปอัน ห้องการห้องว่าการนะ มหกรรมกีฬาโรงเรียน โอ้รถหลายเนาะ
จอดเท้าถ่ายมาหนึ่งบอก รถจอดละ
ยังจะไปละคายเออไปละพรมาทันดิ
เออ
เขาเฝ้าตารถเลย
อืม แล้วก็เอาหน้า
โรงเรียนเนาะ มีงานมหกรรมกีฬา
เออมาใส่
ทั่วทั่วเมืองเนี่ยหรือว่าทั่วแขวงทั่วเมืองเนาะ
เมือง
ระดับขั้นเมืองเนาะ
เออ ก็เมืองมาใส่
มีสาวนักเรียนย่างมานี่ตั้มตั้มตั้ม สาวนักเรียนนี่ต่ออายุเลย นี่ก็ปั๊มน้ำมันโอ้แปลงใหม่อ่ะ ปรับปรุงใหม่เนาะ
โอ้ไม่
ตัวนี้ตัวเอ่อห้องว่าการเมืองห้องการปกครอง โอ้ตัวนี้เป็นตลาดราคาเนาะเขตนี้เป็นเขตเทศบาลเมืองแล้วเนาะ
ผมเข้าเบื้องขวาเนี่ยนะเข้านี่
อืม อืม
ผมไปเบื้องขวาเนี่ย
นี่ทางเขา
เออมองไป
แขกที่มาประสงค์ นำพาโดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ห้องการอยู่จุดเลย
นี่
อนุสรณ์อยู่เบื้องนั้นวะ
ตามเบื้องนั้นนะ ตัวตามมัน
ห้องว่าการ อยู่ที่เหมือนว่าแต่ละกระทรวงแผนก
เนี่ย
ตำรวจทหารอยู่นี่เหมือนว่า
โอ้
มีแต่นา การปกครอง
ปกครอง
ฝ่ายบริหารเนาะ
อืม ปกครองเลย
ตึกเลยตึกนี้วะ
ตึกต่อหน้าอีกนั่นยากเลย จอดเครื่องต่อหน้าเครื่องรถจักร
ตึกนี้เด้อ
เออตึกน้อย เห็นก็เขียนไป
กระทรวงภายใน เอาอยู่นี่เนาะ อ๋อ
เปิดดิ
เปิดละ มีนักลงนำมั้
ลงแล้วมันจะให้นะ
เพิ่นมาเอาเอกสารทุกคนเนาะ เอาอยู่นี่เนาะ
เออ
รอท่าทุกคน <laughs> เดี๋ยวเขาสิพาขับ เกี่ยวล้อเข้าไปในเมืองเลยเนาะ เกี่ยวล้อไปให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้ห้านาทีแล้วทุกคนตอนนี้ ฮะ
เออกันเออพี่กันเออไว้ไว้ละ เอออยู่ที่ละ
อืม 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 เทศบาลเมือง ป่าอนุสรณ์ ย่างมาเบิ่งแล้วทุกคน อันนี้กระทรวงพลังงานและบ่แร่ ຫ້ອງການປົກຄອງແຂວງແຕ່ລະແຕ່ລະເມືອງຈະມີຮູບປັ້ນປະທານໄກສອນພົມວິຫານເນາະທຸກຄົນ ອໍ ດຽວเราสิพาทุกคนไปเข้าไปเลาะเบิ่งในเมือง บรรยากาศทุกคน อืม เดี๋ยวรอติดตามชมทุกคน เดี๋ยวเราสิไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อืมจะรอท่าพ่ออยู่นี่ก่อนตอนนี้ รอท่าเพิ่นทุกคน <laughs> เดี๋ยวจังหน่อยไป ขี่เลาะไปเบื้องนั้นเนาะ ตัวเมืองหน่อยนึงเนาะ ตัวเมืองเมืองผาไซ
เดี๋ยวไปทางนี้ออกก่อน
อืม เออเกี่ยวทางนี้ได้เนาะ นี่เข้าไปพุ่นมันไปทางนั้นเนาะสวดบันทางมันพามันลันวะ
เออ
อ๋อ
บ้านหอไซออกคนแล้ว
นี่มีทางบุญ เดี๋ยวไปทาง
อ้อมตัวเมืองอ้อมลาด
อ้อมตลาด ประชาชนที่เขตนี่มันนั่นเลยเนาะ
อืม
มาซื้อมาขายอยู่นี่แหละแลกเปลี่ยน มีร้านฝือร้านอย่าง เสียงนี่บ่ได้ใส่เข็มนิรภัย <laughs> บ่เล่นไว้ก็เลยบ่ขี่ จะได้มันก็เซา ร้านจีนก็หลายได้หน่อยนาย นายหลายบ่
หลาย
อ๋อประมาณจักร้าน
โอ้ หลายเติมห้านเลยสองสามห้าน
อ๋อ นี่แหละเลี้ยวนี่เลี้ยว
มันจำสื่อสารนะ
อืม เสา
อยู่คุณก็เสือดีได้เนาะ
แม่นในเมืองก็ใส่
ตำรวจลัด
เล่นไว้เขาก็ใส่เพื่อความปลอดภัยเราเอง
อืม
<laughs> มีตลาดอยู่ด้านในเนาะ โอ้มีสี่แยกอันนี้หลายเด้อ
ออกไปบ้านน้ำมนต์เลยเหรอ
น้ำมนต์
เอาก็เอาอ้อมไปเอานี่ ไปก้นก็อ้อมไปก้นกับ ภาพเก็บภาพ
โอ้มีงัว อยากเก็บเชียงดีนะ ไปบนนึงบ่
ฮะ
อยากเก็บเข้าไปบ้านเชียงดีบนนึง
เออก็เข้าไปก็เอาตีนก็ลวกขึ้นมาเดียวแล้วก็
แป๊บเดียวนึงเนาะ เออ ห้านจีเดี๋ยวเรา นี่เป็นเขตเมืองผาไซแล้วเนาะ อันนี้จังหน่อยพอนี่จึง
อันนั้นมีมือสอบก็จะมีอยู่
โอ้ที่อื่น
นี่ ก็เอามือแล้วก็ดาวฟาดไปก็ ไม่ถูกตัวโตไปเลยสำรวจที่ขี่ก็บ่มี เจอผู้เป็นบ่ได้ขี่ก็เขาว่า
อืม
พอเดือนก็ไปจ่ายเขา เดือนเดือนเธอเหลือสี่ห้าล้านสี่ล้านนี่บอกเธอเหลือสามล้านบอกแล้วก็ มีหัวก็ได้คิดไล่นะเขา พระแสงก็ขี่รถดาวหมด ดูพวกเรา นี่สับนี้ก็ได้นะเพราะว่าขี่มาบ้านนี่
อืม
ธุระ สัมไปแสงจันทร์นั่นก็ได้นะ
อืม
อย่างงามไปขี่มือ
โอ้ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ที่เราเลาะออกจากตัวเมืองลัดค่ายมานะทุกคน เทศบาลเมืองลัดค่ายเมืองผาไซแขวงเชียงขวาง เอาขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป อ่าสบายดี
ลองดาว